สวัสดีครับผมเฟนเดอร์นะครับ วันนี้อยู่ในรายการสร้างเกมเหมือนจริง EP ที่ 17 แล้วนะครับ ผมก็สวัสดีตอนดึกนะครับท่านผู้ชม ผมก็จะต้องเสียงเบาๆนิดนึงนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็สำหรับ EP นี้นะครับ ผมจะมาพาชมโรงอาหารของโรงเรียนเบญจมาราชูทิศราชบุรีนะครับ ซึ่งผมสร้างเสร็จแล้วเมื่อกี้สดๆร้อนๆเลยนะครับ นี่ครับนี่ก็คือภาพของโรงอาหารนะครับ อ๋อนี่ไม่ใช่นี่ห้องประชุมนะ จะบอกว่าภาพที่ เป็นแบบให้เนี่ยมีน้อยมากนะครับผม ทำให้ โอ้คือแบบว่าข้อมูลที่ส่งมาให้ดูเนี่ยมันน้อยมากนะครับโอเคนี่คือภาพแรกนะครับ ในการก่อสร้าง นะครับ โอเคครับก็ไปกันต่อ นี่ครับผมอันนี้คือปูในส่วนของ ผนังนะครับผนังของ โถงโรงอาหารนะครับ โอเคไปกันต่อ เนี่ยอันนี้คือกำลังทำในส่วน โอเคอันนี้คือทำผนังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผนังของโถงด้านในนะครับ โอเคครับก็ ไปกันต่อครับ อ๋อนี่ไม่ใช่ละ โอเคต้องขอโทษด้วยนะครับ โอเคมานี่ต่อ โอเคนี้กำลังทำในส่วนหลังคานะครับ ใช่ทั้งสองด้านเลย อาจจะมีบางจุดที่ไม่เหมือนของจริงนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าหนึ่งคือข้อมูลที่ส่งมาให้มันน้อยนะครับและที่สำคัญคือ ไม่ได้มีใครมาสนับสนุนด้วยนะครับ คือแบบว่าส่งรูปภาพมาให้ดูอย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับผมอันนี้คือกำลังสร้างในส่วนหลังคานะครับ โอเคครับผม อาจจะเบี้ยวมั่งนะครับต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ โอเคอันนี้คือสร้างหลังคา เสร็จเรียบร้อยนะครับยังไม่เสร็จดี โอเคครับอันนี้คือสร้างเสริมเข้ามานะครับเสริมเข้ามา โอเคครับไปกันต่อ นี่ผม <laughs> จะเห็นว่าผมดูคลิปของพี่เต้เส้นไฟด้วยนะครับแก้เหงานะไม่ใช่อะไร นะครับ โอเค อันนี้คือกำลังสร้างเสาเหล็กเพิ่มนะครับก็ใช้นั่งร้านนะครับต่อขึ้นมาแล้วก็ สร้าง ใช้ รั้วเหล็กนะครับทำเป็นเสานะครับ มันจะได้เหมือนของจริงนะครับ นี่คือสร้าง หลังคาบัง ข้างหลังนะครับ ก็เป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับเท่าที่ดูภาพมานะครับโอเคครับก็ไปกันต่อ นี่คือกำลัง อันนี้น่าจะทำปูหลังคาชั้น2นะครับ โอเค อันนี้คือกำลัง ติดไฟนะครับผมติดไฟในห้องโรงอาหารนะครับ ที่เห็นมันสว่างนี่คือผมกินยาไนวิชั่นนะครับไม่ใช่เลย นี่คือติดไฟ เสร็จแล้วนะครับ โอเคนี่คือ ขั้นตอนปูหลังคาอยู่นะครับปูหลังคา อันนี้คือกำลังปูหลังคาอยู่นะครับ ก็ใช้บล็อก stone นะครับ ในการปูหลังคา โอเค นี่ปูหลังคาเสร็จแล้วนะครับ และที่เห็นเป็นอาคารยื่นออกมานี่คือร้านสวัสดิการ ไม่ใช่ดิร้านขายน้ำนะครับ นี่ข้างในนะครับ เนี่ยข้างใน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านขายพวก ขนมพวกน้ำเครื่องดื่มอะไรเงี้ยนะครับ โอเคหมดแล้วนะครับ ก็ไปดู ในเกมกันเลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับ เนี่ย ห้องโรงอาหารของ โรงเรียนเบญจมาราชูทิศราชบุรีนะครับ ก็ถ้ามีบางจุดที่ไม่เหมือนของจริงนะครับ ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ ผมก็สร้างได้เท่าที่สามารถทำได้นะครับ ก็อย่าว่าผมนะครับ โอเคเดี๋ยวเสริมนิดนึง ก็จะมีเสียงกบเข้ามาแทรกบ้างนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมอัดข้างนอกนะครับ ไม่ใช่อะไร โอเคครับ เราพาทัวร์ แต่ละจุดกันก่อน โอเค เดี๋ยวผมลืมบางจุด นะครับ คือรีบถ่ายนะครับ ไม่ใช่อะไร เพราะว่า ตอนนี้มันตี 2แล้วนะครับ โอเคครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายพวก เครื่องดื่ม พวก โออิชิ หรือไม่ก็จะเป็นพวกขนมนะครับ แล้วก็ห้อง อาหารนะครับ ร้านอาหาร ไอ้ส่วนที่เป็นซุ้มขายอาหารนี่ผมยังไม่ได้สร้างนะครับ คือปล่อยว่างไว้ก่อน เดี๋ยวสร้าง ตึกแต่ละตึกให้เสร็จทั้งหมดก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลัง นะครับ โอเคครับ แป๊บหนึ่งผมขอ เสริมอะไรนิดหน่อย นะครับ ลืมเก็บรายละเอียดนะ ไม่ใช่อะไร โอเคครับผม ภายในโรงอาหารก็ไม่มีอะไรครับ ก็เป็นแค่ เป็นโถงนะครับ แล้วก็จะมี โต๊ะนะครับ โต๊ะของโต๊ะอาหารนะครับผม เรียงเลยครับ ถ้าถามว่าผมนั่งกินตรงไหนใช่ไหมครับ ปกติผมจะชอบนั่งแถวๆนี้นะครับ แถวๆนี้เลย นะครับ ส่วนร้านที่ผมกินประจำก็ อยู่บริเวณแถวๆนี้แหละนะครับ แล้วก็มีร้าน <coughs> ตรงนี้ด้วยนะครับ ผมชอบกินมากนะครับ เดี๋ยวให้เปิดเทอมก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมไปรีวิวให้ฟังนะครับว่ามีร้านอะไรมั่ง นะครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะไม่มีอะไรมากนะครับ และเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะพา ทัวร์ ห้องประชุมปิยราชานะครับ ซึ่งจะอยู่ตรงกันข้ามกันเลยนะครับ โอเคครับสำหรับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ละกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็โอเคบ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ